โอ้ยมันเหมือนกันพ่อ
ฮะ
มันเดือดเลยอะ
มากะ
แล้วก็มีเยอะด้วยนะเขามาขายไม่ใช่น้อยๆนั่นเนี่ย
โห โถโปโท
ง่ายๆครับไม่ยุ่งยากเลยคุณผู้ชม
ง่ายๆอร่อยเลยนะไหน
โอ
นั่นๆๆสุดยอดสุดยอด
้ดูไอดิพุ่ง สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันที่บ้านชมทุ่งอีกแล้วโอ้โหวันนี้ของเด็ดครับเด็ดจริงๆดูนี่คือกุ้งฝอยครับจัดมา1 กิโลไปเดี๋ยวเราไปทำเมนูเด็ดกันนะครับโอ้หากินยากนะกุ้งฝอยเนี่ย พ่อจะทำเมนูอะไร มาเดี๋ยวไปหาพ่อกันก่อนนะครับ ทางเข้ากระท่อมมีแต่ขายเลยพ่อทำอะไรพ่อ ทำอะไร
ครับ
ไม่ทำต่อเหรอ นี่
จริงเหรอ
ไม่ใช่กุ้
โอ้ ลงมานี่
งฝอยซื้อมา
โอ้โห
แต่ว่านี่มันไม่ค่อยสดมันไม่ใสแล้วพ่อมันน่าจะตายแล้วมั้งเขา
โอ้ เป็น ตายแล้วกัน
น่าจะน็อกน้ำแข็งไว้แต่ยังขาวอยู่
โอ้
เนี่ยพ่อไอ้วันนั้นเรากินอะไรนะแอปแมงอ่ะ
กุ้งมันน้อย
มัน จัดแอปกุ้งไหม
แอบกุ้งเลยเนาะโม่ขนาดนี้
เอาเมนูแอปกุ้งเลยเนาะ
กุ้งเตี้ยนอ่ะอันเนี้ย
เอากุ้งเต้นอันนี้เต้นไม่ได้แล้วมั้งนี่มันตายแล้วเนี่ย
อันนี้เขาก็กินกุ้งหมดเตี้ยนเอากะ
กินไม่ได้โอ้ยไม่ได้เหรอกินสดเหรอ
จกอันนี้แอบนะ
แอปดีกว่า
แอบบอกไปชอบเครื่องก่อน
มาเดี๋ยวเตรียมเครื่องอยากกินมากครับแอป
ชอบเครื่องก่อนโม่นะโม่ขนาดนี้โอ้โห
กุ้งเล็กนี่มันก็ทำแบบแอปบ้างเจียวใส่ไข่ทอด
แอบ นั่นก็ได้
แล้วก็ทำจ่อม
ทำจอม
กุ้งส้มอ่ะ
แม่นะคุณผู้ชม
แต่วันนี้แอปดีกว่า
ก็มา เอาแอบมาละแอบนะเหมาะ
แอปกุ้งฝอย
แอบมันหอมดีเหมาะขนาด
โอ
โอ้โห
1 กิโลเพราะจัดเต็ม
โอ้นี่กุ้งลงเยอะขนาดเนาะ
<laughs> เอาไปเผาไว้เนี่ย
ให้เผาอะไรนะไม่ยากอ่ะ
อันนี้เป็นกุ้งอะไรมั้ยเหมือนกุ้งแม่น้ำ
ล้างน้ำก่อน
ลงไป
โอ้โห
นี่
โห เหมาะขนาดเนาะ
1 กิโลเพราะ
โอ้โห
2 แอปไหมแอปเดียวน่าใหญ่ไป
สองเดี๋ยวสองแอปนี่นะ
2 แอปมันจะมีเครื่องอีกไง
แอปเดียว นั่น
โอ้ไม่รู้เขาเลี้ยงเอาหรอพ่อเนี่ยไม่แน่ใจนะเขามาขายอ่ะ
เราให้อย่างนักขนาดนี้เนาะ
โอ้ถ้าไปหาไม่น่าจะได้เยอะแล้วก็มีเยอะด้วยนะเขามาขายไม่ใช่น้อยๆนั่นเนี่ย
โอ้โห โห โอ้โห
1 กิโล
โห
แอปกุ้งฝอย โอ้นานมากแล้วไม่ได้กินครับปี2
โอ้โห โอ้
ปีแล้วมั้งกุ้งฝอยแล้วไม่ได้แอปกินนะ
มาเลยกันช่วยยากนะเนี่ย
ครับ
โอ้โหสองแอปใหญ่ขนาดนี้
ดูก่อนอาจจะ3 แอป <laughs> ห่อก่อนห่อดูก่อนอันนี้ล้างวันนี้เนาะ
โอ้ย ที่ใส่ในถ้วยใหญ่นะกัน
เราล้างในนี้เอาไม่ใช่จะคลุกในนี้เนาะคลุกเครื่องในนี้
คุณนั่นนี่กะ นั่นแหละ
ตัวนี้ตัวใหญ่จริงนะพ่อนะ
ใหญ่ขนาดโอ้โห
เดี๋ยว เก็บไว้อันนี้เดี๋ยวไว้เผา กินตัวหนึ่ง <laughs> อ่ะมาดูเครื่องกันก่อนเตรียมไว้หมดแล้วครับมีอะไรบ้างพ่ออ่ะ
เตรียมหมดแล้ว หอมขาวหอมแดงข่าข้าวมิ้นโชดตะไคร้แล้วก็พริกนะครับพริกสองอย่างนะครับนี่มะกรูดตัวน้ำฟักป้อมนะครับนี่ใบมะกรูดด้วยนะครับเกลือชูรสหนึ่งปลาล่านะครับ
อ๋อใส่ปลาร้าหน่อย
ปลาล่านี่พริกแห้งหน่อย
มันไม่มีถั่วเน่าแต่ใส่ปลาร้าอ่ะมีพริกแห้งด้วยนะครับเริ่มเลย
ไม่มี วันนี้ นี่ เดี๋ยวพริกแห้งกัน
หั่นใส่โครกนี้เนาะ
อันนี้กัน
จะโครกในนี้นะครับทำเครื่องแอปก่อน
ละเอียด
เดี๋ยวหากุ้งนี่สักตัวสองตัวไม่กุ้งใหญ่เนี่ย
เอายังไม่เผากะ
ไปเผาไงพ่อโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเสียบไม้เสียบไม้แล้วปิ้งปิ้ง
เอาได้
พริกตามด้วยตะไคร้หั่นใส่ครกนี้เลยนะครับ
นี่กะ
ง่ายๆครับผม โอ้มีคมไหมครับดู
โอ้คมเลย
กรึบกรึบเลยอะ ตามด้วยข่านะครับ นี่
นี่กูดประกูด
อ่ะเปลือกมะกรูดหน่อย
ปวดท้อกินหอมขนาดละ
นี่เพิ่มความหอมหน่อยครับ
ขอก่อนนะครับ
พอก่อน
โอ้เหลียวผู้สือแล้วนี่
<laughs> แดงแจ๋เลย
ใส่หอมแดงหอมขาวลงไปนะครับ ข้าวมิ้นสด
มันสดไปสักหน่อยครับ
ดึงดีขนาดนี้นะ เอาละ
เหลืองหอมครับขมิ้น
สองเวียน โอ้โหนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เครื่องแอปของเรา
เครื่องแอบ โปรดท่อ
ใส่นี่เลยคลุกในกระมังนี้ครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีใส่ลงไปครับผม เพิ่มความเขียวหน่อย
เรียบร้อยนี่ครับ
ต่อไป
พริกนะครับ
โอ้ยใส่เป็นเม็ดงี้เลย
<laughs> เห็นนี่เลยนี่
อ๋อปิดท้ายใบมะกรูดหน่อย เพิ่มความหอมเนาะ
หอม เนี่ย นี่แหละเอาละครับปรุงเครื่องก่อนเนาะ
ปรุงรสครับผม
นี่ครับ เกลือนะครับ
เกลือนิดหน่อย
สโลด
ตามด้วยผงชูรส ปิดท้ายครับผม
ปลาร้านะครับ
น้ำปลาร้า สัก10 ช้อนเนาะ
เราช้อนเดียวพอแล้ว นี่
<laughs> 1 ช้อนนี่เพิ่มความนัวครับ
นี่ เอาละครับ
อร่อยแน่นอนคนให้เข้ากัน
ปูโท
ง่ายๆครับไม่ยุ่งยากเลยคุณผู้ชม
ง่ายๆอร่อยเลยนี่นะ
อร่อยแน่นอน
สุดยอดเลยเนี่ย
นะ
โทโท
คลุกให้เข้ากันเดี๋ยวนำไปห่อครับผม โอ้ยคลุกเข้ากันดูสีสันดิ
โอ้ โห โอ้นักขนาดเอฟเยอะขนาดนี้สองเอฟเลยนะ
แต่ใหญ่ใหญ่น่าจะใหญ่อะครับ
เอาเปียกสองเปียกสองเปียกสอง
เอาเลย
นี่ก็นี่ก็ นี่ปวดเท่า เอาละครับ
ใหญ่ครับใหญ่
โอ้ย เอฟมาเล่นวันนี้
โธ่
โอ้สุดยอดเลยวันนี้นะ
โอ้อันนี้เล็กไปพอ
ฮะ
เดี๋ยวแบ่งนี้มาหน่อย
เรียกอะ
นี่เล็กกว่า โอ้พอๆกันนะ
พอโปกันแล้ว
<laughs> เอาลงหมดแล้วพอกันหมดเลยห่อใหญ่ๆห่อใหญ่ๆมันต้องใหญ่เงี้ยสะใจครับผม
เอาละครับ ห่อใหญ่ๆ
ห่อเล็กไม่อิ่ม
อิ่มเอาเนี่ยห่อใหญ่ๆเนี่ย
ห่อละครึ่งโลครับเนี่ย
เนี่ย
<laughs> ก็เอากุ้งมา1 กิโลนะครับ
นี่ครับ โอ้โหใหญ่ขนาดละ
ใหญ่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพ่อขอจับดูหน่อยโอ้โห
นี่ เอา ต้องอีกแหละ
เบลเลอร์เบลเล่นประมาณ1 ศอกมั้งเนี่ยยาวมาก
อันนั้นน่ะ
นี่อีกหนึ่งห่อครับ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันบนเตาไฟเลยนะพ่อเนาะ
นั่น
ห่อนี้เสร็จไหมไปครับโอ้โหไฟสวยๆตะแกรงก่อน
แล้วเหรอเอา
มาเลยพ่อเอาเลย
นี่นะครับโอ้โหโธ่สองแอบ โธ่
เราต้องเอาทางที่หนาลงไปก่อนนะครับ
อีกก่อนปุ๊บนี่นอนวันนี้
เอาไปก่อน โอ้ยเดี๋ยว กุ้งอะที่เตรียมไว้กุ้งเล็กอะ
อ๋อนั่นเหรอ
เผากุ้งไม่ใช่กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ไม่กุ้งเล็ก
ครับ กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
เผาหน่อยเผาหน่อยกำลังทำไม้เสียบกุ้งอยู่
โอ้ไม่เสียบกุ้งใหญ่ขนาดละ
ไม้เล็กไหมพ่อ
ฮะ
เล็กไปไหม
<laughs>
กุ้งใหญ่นะ
โอ้โห ทำไมใหญ่เนี่ยเอาได้ละ
แทงทีนี่ขาดเลย
ขาดเลยอะเนี่ยเสียบนี่
โอ้ยกุ้งใหญ่
โอ้โหนี่
ก็พอเสียบอยู่
นี่
อันนี้ไม่ต้องแกะเปลือกแล้วมั้งผมว่า
กินนักตูเลย
กิน จีกุ้ง
จีกุ้งจี
ปิ้งกุ้ง มีตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ใหญ่ที่สุดในนี้ละ
เดี๋ยวที่สุดได้จะตีชื่อมาเนี่ยนะ
นี่ไหนโอ้โห
เอ้า ปวดโทมันไม่เป็นรูมัน
<laughs> มาครับ จีก่อนนี่อุ๊แป๊บเดียวครับกลิ่นตองหอมมากที่เราแอปเนี่ย โอ้ยมันเหมือนกันพ่อ
ฮะ
มันเดือดเลยอ่ะ
มันกะ
นี่
กุ้งนี่มันหน่อยอยู่นะ
เล็กๆนี่มันมากเลย
มันกุ้งมันกับหูน่ะ โอ้สุกแล้วอะไร
โอ้ยดูดิ
โอ้ยหอมหอมหอมกลิ่นหอม
กุ้งเผาในสุกแล้ว
สุกละ
อันนี้กลับด้านได้ยังพ่อ
กลับได้กลับได้กลับแล้วเนาะ
กลับดูก่อน
โอ้
นี่เป็นไงปึ๊บโอ้
โอ้
หอมหอมมากเลย
หอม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 
ได้ไหมปึ๊บโอ้ย
เนาะ โอ้นี่แหละหอมตอง
หอมตอง
เดี๋ยว
มา
ลองชิมดู
กินกุ้งเผาก่อน
โอ้เผามาโอ้โห อันนั้นใหญ่ขนาดเนาะ
พ่อแกะเนื้อกินไหมข้างในเนี่ย
โอ้กินเป็นตูเลยอะ
ในก้ามมันอ่ะ ไหนเอาเลยฮะ
นี่
กรอบเลยอ่ะ
ก็มันน่าหอมอ่ะ
มันเหรอ หวานไหมมีความหวานไหม
กินหอมขนาดอะ
มีความหวานไหมพ่อ
บานอ่ะ
เอาพ่อเอากัน นี่
โอ้
กรอบเลยอ่ะ
ดอง
เนื้อหวานเนาะ
หนึ่งหวาน
นี่
มัน
อุ้ยอันนี้ก็เดือดบุกๆเลยอ่ะ หอมมันเนี่ย
ว่าเนอะ
ต้องกินทั้งเปลือกเลยเนาะแกะไม่ได้ละ
กินหมดแล้ว เนื้อหวานดี
หวานดีเนาะ เจงหอมเลยอ่ะถ้าเป็นกุ้งนี่มันเหมือนกันหมดเนาะกลิ่นมันอ่ะกุ้งทะเลกุ้งอะไรเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
เนี่ยถ้าทั้งตัวอย่างมาเปลือกแข็ง อันนั้นแข็ง
อร่อย มีน้อย
กินง่าย
ว้าวกลิ่นหอมมากแล้วครับ
โอ้ โห
ได้แล้ว
สุดยอดเลยเลยละ
ไม่ไหวละหิว ประมาณ20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงประมาณนี้เนาะ
นั่นแหละ
กลับไปกลับมา
เอาละครับเรียบร้อยครับโอ้เท่า
ไปครับผม มาแกะดูครับเป็นจะได้
โอ้ เอาละครับโอ้
ร้อนนะพ่อร้อนนะ
โหโอ้ย นี่
คนละแอปไหม
แอปโอ้
คนละแอปหมดไปเนี่ย แกะแอปหนึ่งก่อนเนาะ
เอาแอปหนึ่งก่อนมันใหญ่นะ
<laughs> ตอนนี้หิวไงหิวนี่คือจะกินให้หมดอ่ะ เอาแอปนี้ดีกว่าอ่ะ มาจัดไปแกะแอปนี้พ่อ เป็นยังไงโอ้โหกลิ่นหอมมากเวลาแกะเงี้ยเวลาแอปคุณผู้ชมกลิ่นมันจะหอมมาก
โอ้ โห
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
ไหน
โอ
นั่นสุดยอดสุดยอดโอ้โห
้ดูไอดิพุ่ง
แอปก็ปื้อเด้อแอปให้ใหญ่ขนาดเลย
มาเอาละครับ
โอ้โหกลิ่นในชุดยอดเลยหอมขนาดละ
แกะแอปเดียวก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดียวกัน
ไม่พอเดี๋ยวให้แกะเพิ่มนะครับมาเดี๋ยวชิมกันครับ
โอ้เหรอ
เคี่ยวด้วยหน่อยเคี่ยวด้วยหน่อย โอ
โป้โทนี่
เอ้ยไอ้ขาวๆนี่คือเนื้อมันเนาะพ่อเนาะ
เว้ย เนื้อมากะขาวเลยนะ
กินน้ำลายแล้วเนี่ย
โอ้
จัดเลยพ่อคำแรก
เอาเลยครับ ท่ออุ้ยอุ้ย
ช้อนเลย
โอ้
โอ้ยเป็นไงครับ
อีกาโมขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาโมขนาดอร่อยมันหอม
มันเหรอ
สุดยอดเลยอะ
มันหอมนะ ยังมีความหวานอยู่ไหมพ่อ
นี่แหละกุ้งนี่นะกุ้งเอียบกุ้งเอีย ฮะ
โอ้ย
โอ้โอ้
ตัวเขียวก็วุ่นวายมากเลย
เหมาะ หอมขนาดพี่นี่นะ
พริกใส่เป็นลูกเลยครับ
เห็นดูนะ เอาละครับ เนาะ ผมแบบนี้
ไม่ไหวละเดี๋ยวนั่งกินกับพ่อแล้วครับผม ไปนะ
มาเลย
เอาเลยเอาเลยมา โอ้นี่แบบ เนื้อเน้นๆนะเนี่ย ขาวๆมา
หวาน
รสชาติเป็นไงพ่อ
รสชาติอะ
ได้ไหม
รสชาติเข้มข้นเลย
มาครับพี่
หมดเลย
หอมกุ้งเหรอ
หอมกุ้ง เครื่องที่เขาใส่เนี่ยสุดยอดเลยอะ
เนื้อหวานนี่นะพ่อเนี่ย
หวานนะ นี่นะครับ
ต้องเคี้ยวดีหน่อย หัวมัน ตัวเขียวนี่มาทำไมพ่อ
นี่กินสองแล้วกัน
กินกุ้งไหม ไม่กินมะกรูดหน่อย
เนี่ยก็ใส่มะกรูด
ครับ
สองอย่างตรงนี้อ่ะหอมดี เป็นขมิ้นชด
ออกหวานๆจากกุ้งเนาะ
กุ้งอ่ะ
น้อยใส่น้ำตาลนะครับ เนาะ เนื้อมันเยอะเดียว กุ้งเนี่ยทำอะไรกินได้บ้างให้คุณผู้ชมคอมเมนต์บอกหน่อยเนาะ
ได้ บอกได้เนาะ มันทำอย่างกินพ่องเนี่ย
ครับ
เวลาตี้กินเหมือนกัน
กุ้งฝอย ชอบกินอะไรมากที่สุดเนาะลองคอมเมนต์บอกมาพ่อชอบกินอะไรกุ้งฝอยเนี่ย
ชอบแอป
แอปอ่ะ นี่กุ้งฝอยนี่เราชอบแอปกินนะ ผมนี่กุ้งฝอยนี่เอาเจียว
นี่ใครอ่ะ
เจียวใส่ไข่ก็ได้ ทำเป็นแผ่นเป็นแผ่นโอ้ยยังไม่เคยทำนะ
ยังไม่เคย
เดี๋ยวมาทำให้ดู เนื้องั้นอ่ะ เนื้อเยอะครับ
เปลือกมันแข็งหูอ่อนนะ
ใช่
มันควายเนี่ย
วันนี้ได้กิน2เมนู
นะ
กุ้งเผาด้วย
<laughs> เอา เนาะ
หอมจีนนี่มันหวานไม่ฉุน
นั่น หวานอย่างเดียวเนาะ
ครับ
นี่คือพอชอบนะหอม หอมเนี่ยหอมแขก มันขึ้นดี ฟ้าดีโธ่
ฝนตก วันสองวันหายไปแล้ว พอฝนไปฝุ่นก็มา
นั่น
ช่วงนี้ฝุ่นครับ
ถ้าฝนตกเปียกมันหน่อย
ฝนมันเอาฝุ่นลงไหมมันตกใส่
เริ่มละไม่หมอกกันละ อร่อยอร่อย
แอปหนึ่งสองคน
ชัดที่ของแอปเที่ยงเลย
ครึ่งกิโล
เอา
ปิดท้ายแล้วครับ
ปิดท้ายปิดท้ายอิ่มแล้ว
เลยอีกหนึ่งห่อ
นี่คือเมียเนอะ
ครับ
ห่อนั่นนะ
ไม่ใช่น้อยๆนะห่อนี้ก็
โอ้
เท่ากันแล้วเท่ากัน หวานมากเลยเนื้อมันหวานมีเนื้อเยอะครับ หอมนี่หอมมากเลย
หอมหอมตองเรียกแอปไปน่ะ
ครับ
หอมเครื่อง
แล้วเนื้อกุ้งก็หวานมัน
กุ้งหวานนี่นุ่มดีมันแข็งอ่ะ
ใช่วันนี้ก็ประมาณนี้พอเนาะ
ครับ
1แอป2คนครึ่งกิโล <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมแล้วชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแอปกุ้งนะครับเหมาะหอมดี
เหมาะนี่เหลืออีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ก็ไม่กิน
เดี๋ยวขนาดกุ้งเกิงวะ <laughs>